สวัสดีจ้าวันนี้นะคะเจ๊ก็พอดีเมื่อคืนแหละที่เจ๊ทำ how to นะแล้วก็พอดีเจ๊กันคิ้วพอดีก็เลยคิดว่าน่าจะทำวิธีกันคิ้วของเจ๊มาให้พวกเราดูนิดนึงนะว่าเจ๊ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก่อนอื่นเจ๊ก็จะเตรียมอุปกรณ์นะก็จะมีหวีนะคะแล้วก็มีใบมีดแล้วก็มีกรรไกรเล็กๆนะตัวเองแล้ววิธีกันของเจ๊เนี่ยก็คือว่าจะใช้เนี่ยหวีนะคะหวีก่อนนะคะคิ้วเราจะรกๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ควรจะเอาหวีมาหวีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กะแนวก่อนนะคะแนวที่เป็นแนวข้างล่างคิ้วเนี่ยช่วงโหนกคิ้วอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆใช้ใบมีดน่ะกันแบบเฉียงๆไง นะคะแล้วก็เบามือที่สุด นะก็ค่อยๆกันไปเหมือนที่เจ๊ทำนะตัวเองไล่ค่อยๆไล่อะไม่ต้องกันทีเดียวเยอะๆเพราะว่ากันทีเดียวเยอะๆบางทีปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือคิ้วแหว่งไงนะคะเราก็ค่อยๆเก็บแล้วก็ส่องกระจกเนี่ยทั้งเราจะมีกระจกทั้งกระจกใกล้แล้วก็กระจกหน้าตรงนะตัวเองเพราะว่าเวลาที่เรากันนะเราจะได้มองเห็นทั้งสองมุมนะคะ แล้วเจ๊ก็จะไล่มากันด้านบนอีกเพราะว่าด้านบนจริงบางคนไม่ต้องกันก็ได้ถ้าไม่เยอะแต่ของเจ๊บางทีเจ๊แต่งหน้าเจ๊ก็ต้องการความเนียบนิดนึง จากนั้นค่ะ หลังจากที่เจ๊กันได้แล้วเจ๊ก็มาตัดความยาวของเส้นขนโดยการที่เอาหวีเนี่ยมาหวีให้กับขนาดแนวคิ้วแล้วก็ใช้กรรไกรค่อยๆเล็มนะตัวเอง มันก็จะทำให้ขน ไม่แพลมออกมาเวลาที่เราเขียนคิ้วไงนึกออกปะล่ะ นะคะ แล้วก็จากนั้นเจ๊ก็ค่อยๆไล่เก็บตรงบริเวณที่บอกว่า ยังไม่พอใจอะไรเงี้ยตัวเองค่อยๆกันมือใหม่นะเจ๊เข้าใจนะเราอาจจะแบบกลัวว่ามันจะบอกว่า เฮ้ยหนักไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวจะกันแหว่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าตัวเองค่อยๆทำอ่ะเจ๊ว่ามันจะออกมาโอเคเลยแหละ แรกๆอาจจะทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่หลังๆมานะคะทรงมันก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วเราก็จะรู้แนว จากนั้นเนี่ยตัวเองถ้าเป็นแบบ คนที่สักคิ้วมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะง่ายหน่อยนะคะก็ค่อยๆไล่เก็บตามกรอบคิ้วข้างนอกก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะคะกรอบด้านบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ เรากันคิ้วตัวเองได้ไม่แหว่งนะแล้วก็พยายามแบบว่า ใช้มีดเวลาใช้มีดกันคิ้วอะค่ะเราก็พยายามดึงตรงบริเวณคิ้วนะคะให้มันดูตึงๆนิดนึงนะคะแล้วเวลาเรา เอามีดลงไปแล้วมันจะรู้สึกไม่เจ็บปวดไม่อะไรเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำให้ผิวมันเหี่ยวๆโอกาสที่มันจะโดนบาดอ่ะมันก็อาจจะเยอะกว่าการทำให้มันตึงๆไงเพราะฉะนั้นก็อย่าลืม ทำท่าทางแบบเจ๊อย่างเงี้ยคือแบบดึงตึงๆนะแล้วค่อยๆกันไปทีละนิดทีละนิดแบบ ประณีตนิดนึงนะเพราะงานคิ้วมันก็เป็นงานที่ละเอียดไงนะก็จริงๆสิริรวมคลิปเนี่ยเจ๊กันไปประมาณเกือบ5นาทีนะคะแต่ว่าเจ๊มีตัดเอาช่วงที่แบบหยิบอุปกรณ์นู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ เราก็ส่องทั้งกระจกตรงและกระจกใกล้แล้วเราก็จะมองเห็น พอมองเห็นเนี่ยเราก็จะแบบว่าเริ่มรู้แนวแล้ว แต่ตัวเองไม่ต้องกันให้มันเท่ากันเป๊ะ 100% ก็ได้นะ มันก็คิ้วคนเราจริงๆมันอาจจะสั้นยาวไม่เท่ากัน หัวคิ้วหนาบางไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้การเขียนช่วยเอา แต่เจ๊บอกเลยว่าถ้าการแต่งหน้านะ ถ้ายังไงเราก็ต้องกันคิ้วให้สวยก่อน ถ้าเรากันคิ้วให้ดีให้ขนมันแบบว่ารบกวนน้อยสุดอะนะ แล้วเมื่อนั้นเราจะเขียนคิ้วแต่งหน้าได้สวย อันนี้จริงๆเลยนะคะ นี่แหละก็มีแค่นี้ตัวเองก็ลองเอาไปกันดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ได้ผลยังไงก็ มาเล่าให้เจ๊ฟังบ้างนะ thank you thank you จ้ะ